بسم الله الرحمن الرحيم.
พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านและศรัทธาต่ออัลลอฮ์สิ่งหนึ่งที่เราควรที่จะ กระทำอยู่เป็นประจำนั่นคือการขออภัยโทษการสำนึกผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากสิ่งที่เรากระทำ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจนะครับสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะได้รับความรักและความเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้านั่นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่สามารถที่จะหลีกหนีจากความผิดพลาดในชีวิตประจำวันของเราได้ฉะนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะกระทำได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ง่ายมากนั่นคือการขออภัยโทษหรือกระทำอะไรก็ตามที่เป็นความดีเพื่อหวังที่จะให้อัลลอฮ์นั้น อภัยโทษให้กับเราพี่น้องผู้ศรัทธาครับ เรากระทำผิดแล้วพี่น้องครับเงื่อนไขของการตอบัตตัวการตอบัตตัวนั้นมีสองประเภทหนึ่งการตอบัตตัวจากสิ่งที่เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ฮักกุลลอฮ์อย่างเช่นการที่เราไม่เคยละหมาดเลยไม่เคยออกซะกาตเลยไม่เคยถือศีลอดไม่กลุ่มยีหยาบดื่มเหล้าทำซีนากินดอกเบี้ย สิ่งที่เป็นบาปใหญ่พี่น้องครับเป็นฮักกุลลอฮ์เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ฉะนั้นจะไม่มีใครยกสิทธิ์นี้จนกว่าเขาเหล่านั้นจะตอบัตตัวกลับเนื้อต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์ อย่างจริงจังและอัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะยกบาปทั้งหมดในชีวิตของคุณ หมดเกลี้ยงนะครับแต่ต้องมีเงื่อนไขว่าคุณจะต้อง ตั้งเจตนาว่าจะกลับเนื้อกลับตัวและจะไม่กลับไปทำอีกจะต้องเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับถึงแม้ว่าคุณจะกระทำบาปมากแค่ไหนพี่น้องครับ ประเภทที่สองครับการตอบัตจากสิ่งที่เป็นสิทธิของเพื่อนมนุษย์ฮักกุลอาดัมนั่นก็คือการทรยศต่อพ่อแม่การยักยอกทรัพย์สินสมบัติการนินทาว่าร้ายต่างๆเหล่านี้นะครับเราต้องขออภัยโทษกับคนที่เราไปล่วงละเมิดกับเขาฉะนั้นพี่น้องครับเงื่อนไขสามประการที่จะทำให้การตอบัตตัวของเรานั้นถูกตอบรับหน้าที่อัลลอฮ์หนึ่งก็คือการละทิ้งความผิดนั้น สองจะต้องมีความเสียใจรู้สึกจากการกระทำผิดที่ผ่านมาแล้วสามจะต้องมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะไม่กลับไปทำอีก หากว่าเราขาดเงื่อนไขข้อหนึ่งข้อใดในสามประการนี้การตอบัตของคุณนั้นจะไม่ถูกตอบรับโดยเฉพาะสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ทั้งหลายที่คุณทำการทำซีนาการกินดอกเบี้ยนะครับการละเมิดสิทธิ์ของอัลลอฮ์นั่นหมายถึงว่าการทิ้งละหมาดการไม่จ่ายซะกาตสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นบาปใหญ่ทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลายเราจะต้องนะครับ พยายามอิสติฆฟาร์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆโดยเฉพาะวิธีการง่ายๆคือการอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฉันขออภัยโทษต่อพระองค์และฉันขอกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือดุอาที่เราบอกว่าร็อบบิกฟิรวารฮัมวะอันตะค็อยรุรรอฮิมีนพระผู้อภิบาลของฉันขอพระองค์ทรงได้โปรดอภัยและเมตตาและพระองค์ท่านเท่านั้นเป็นผู้ที่เมตตายิ่งนะครับนี่ก็เป็นดุอาสั้นๆที่เราสามารถที่จะอ่านดุอาขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พี่น้องครับ ผมยกตัวอย่างสั้นๆนะครับท่านนบีอาดัมเป็นมนุษย์คนแรกเป็นนบีท่านแรกแต่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนั้นละเมิดคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีอาดัมก็เลยขอดุอาต่ออัลลอฮฺบอกว่าร็อบบานาซอลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีนและเขาทั้งสองหมายถึงท่านนบีอาดัมและท่านหญิงอาวานั้น ได้กล่าวต่ออัลลอฮฺบอกว่าโอ้พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์นั้นได้อาธรรมแก่ตัวของข้าพระองค์ถ้าหากว่าพระองค์นั้นไม่อภัยโทษแก่ข้าพระองค์แล้วไม่เอ็นดูเมตตาแก่ข้าพระองค์แล้วแน่นอนข้าพระองค์นั้นก็จะกลายเป็นคนที่ขาดทุนในวันอาคิเราะห์ฉะนั้นพี่น้องครับใครที่มีความผิดไม่ว่าจะเป็นสิทธิระหว่างเรากับอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นสิทธิระหว่างเพื่อนมนุษย์จงขอลุแก่โทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มากที่สุดก่อนที่ตัวของเรานั้นจะกลับไปสู่อัลลอฮ์ในสภาพที่มีบาปฉะนั้นพี่น้องครับสิ่งที่เป็นความดีมากมายที่เราได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการที่เรานั้นจะต้องสารภาพบาปกำจัดบาปต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการกล่าวการรำลึกถึงอัลลอฮ์การซิกรุลลอฮ์การละหมาดซุนนะห์ต่างๆพยายามที่จะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ฉันนั้นหลีกห่างจากความชั่วร้ายพี่น้องผู้ศรัทธาครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงตอบรับ เมื่อเรานั้นวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์บอกว่าอัฟลายะตูบุอิลัลลอฮิวะยัสตัฆฟิรูนะวัลลอฮุกอฟูรุรอฮีมพวกเจ้าไม่รู้หรือว่าการตอบัต พวกเจ้าที่มีต่ออัลลอฮ์นั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงอภัยโทษให้กับพวกท่านทั้งหลายอัลัมยะละมุอันนัลลอฮ์ฮุวะยักบะลุตเตาบะอัลอิบาดีไม่รู้เลยครับว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะตอบรับการกลับเนื้อกลับตัวของบ่าวของพระองค์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังกล่าวอีกว่าวะมัยยะมันซูเอายัซลิมนัฟซะซุมมะยัสตัฆฟิริลลาฮ์ยะญิดิลลาฮะกอฟูรรอฮีมา ใครก็ตามที่กระทำความชั่ว อาธรรมต่อตัวของเขาเองละเมิดสิ่งที่เป็นบาป กระทำในสิ่งที่เป็นบาปต่อมายัสตักฟิรุลลาห์เขาได้อภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเขาก็จะพบว่าอัลลอฮฺนั้นเป็นผู้ที่กรุณาปราณีเป็นผู้ที่อภัยโทษและเมตตาแก่บ่าวของพระองค์อยู่เสมอพี่น้องครับอายะห์สุดท้ายเป็นการปลอบใจแก่บรรดาผู้ศรัทธาครับถึงแม้ว่าเราจะมีความผิดมากแค่ไหนอัลลอฮฺบอกว่ากุลยาอิบาดียัลลซีนะอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิมลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์จงกล่าวเถิดแก่บ่าวของข้าบรรดาคนที่เขาละเมิดกับตัวของเขาเองอย่าได้สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์อินนัลลอฮะยักฟิรุซุนูบะญะมีอาแท้จริงแล้วอัลลอฮ์นั้นจะอภัยโทษบาปทั้งมวล อินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรอฮีมอัลลอฮ์เป็นผู้ที่อภัยยิ่งและเมตตายิ่งพี่น้องครับนี่คือ เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับบุคคลหนึ่งที่กำลังทำผิดบุคคลหนึ่งที่เขายังมีบาปอยู่อีกมากมายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวปลอบใจเราว่า วัลลซีนัฟซีบิยะดิลาอัคตะตุมฮัตตาตัมละอะคอตอยากุมมาบัยนัสสมาอิวัลอัรฎซุมมัสตักฟัรตุมุลลอฮ์ตะอาลาละกอฟะรละกุมพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าฉันขอสาบานชีวิตของฉันอยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮ์หากพวกท่านทั้งหลายกระทำความผิดมีความผิดจนกระทั่งว่าความผิดของพวกท่านทั้งหลายนั้นเต็มชั้นฟ้าและก็แผ่นดินต่อมาพวกท่านทั้งหลายนั้นได้อภัยโทษต่ออัลลอฮ์แล้วก็ฟะรอละกุมอัลลอฮ์ก็จะอภัยโทษบาปทั้งหมดให้กับพวกท่านซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับนี่คือความเมตตาความกรุณายิ่ง ที่พระองค์นั้นมีต่อบ่าวของพระองค์ทั้งหลายฉะนั้นพี่น้องครับเราอย่าได้สิ้นหวังจงกลับเนื้อกลับตัวก่อนที่เรานั้นจะจากโลกนี้ไปในสภาพที่เรามีบาปนะครับไม่ว่าเราจะมีบาปอะไรก็ตามจงกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพระองค์ก็จะเมตตาเราในโลกนี้และในวันโลกหน้าก็คือวันกิยามะห์และจะให้เรานั้นเข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสันติสุข